สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราแหล่งรวมเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงและมีความสุขในทุกวันวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกับวิธีการดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแม้อายุจะเพิ่มมากขึ้นก็ตามหลายคนอาจคิดว่าการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยแต่ความจริงแล้วเราสามารถชะลอหรือแม้แต่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้หากเข้าใจและเลือกวิธีที่ถูกต้อง ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงอาหารสามชนิดที่ผู้สูงอายุควรรู้จัก และหามาทานเพราะแต่ละชนิดอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อลดการอักเสบในร่างกายและเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายได้มากกว่าที่คุณคิดไม่ว่าจะเป็นผลไม้เบอร์รี่ที่หลายคนมองข้ามเนื้อวัวไม่ติดมันที่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงหรือแม้แต่โปรตีนเวย์ที่ช่วยเติมเต็มกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะต้องกินเท่าไหร่กินเมื่อไหร่และจะปลอดภัยกับสุขภาพหัวใจหรือไม่ในคลิปนี้เราจะอธิบายแบบละเอียดพร้อมวิธีง่ายๆในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ทุกท่านมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงลุกนั่งสะดวกเดินเหินได้มั่นใจไม่ต้องพึ่งลูกหลานมากนัก กระบวนการสูญเสียกล้ามเนื้อแม้ในผู้สูงวัยที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีข้อเท็จจริง ที่น่าประหลาดใจที่สุดคืออาหารอันดับหนึ่งในรายการของเรามีโปรตีนชนิดพิเศษที่แสดงผลลัพธ์ดีกว่ายารักษาตามใบสั่งแพทย์ในการทดลองทางคลินิกสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่หลายผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพมักเข้าใจผิดว่าหายไปอย่างถาวรอาหารชนิดนี้สามารถย้อนกลับการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ในผู้เข้าร่วมการศึกษาถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง หก สัปดาห์และน่าจะไม่ใช่อาหารประจำครัวของคุณในตอนนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มขอให้แชร์ว่าคุณรับชมจากที่ไหนในคอมเมนต์ด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาแบบนี้อีกมากมายโดยไม่ต้องรอช้า เรามาเริ่มกันเลย กรีกโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษากล้ามเนื้อกรีกโยเกิร์ตแตกต่างจากโยเกิร์ตธรรมดาเนื่องจากกระบวนการกรองพิเศษที่กำจัดของเหลวส่วนเกินทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนเกือบสองเท่า โดยปริมาณเสิร์ฟหกออนซ์ให้โปรตีนคุณภาพสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมซึ่งจำเป็นต่อการดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อคุณค่าพิเศษของกรีกโยเกิร์ตสำหรับผู้สูงวัยคือมีโปรตีนเคซินสูงที่ย่อยช้าช่วยปล่อยกรดอะมิโนให้กล้ามเนื้ออย่างช้าๆเป็นเวลานานการบริโภคก่อนนอนจึงมีประโยชน์อย่างยิ่งช่วยป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อในช่วงอดอาหารกลางคืนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การสูญเสียกล้ามเนื้ออาจเพิ่มขึ้นอย่างมาก กรีกโยเกิร์ตยังให้แคลเซียมวิตามินดีและฟอสฟอรัสซึ่งสำคัญไม่เพียงแต่การดูแลสุขภาพกระดูกแต่ยังช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเต็มที่โปรไบโอติกในกรีกโยเกิร์ตยังช่วยรักษาสุขภาพลำไส้ซึ่งงานวิจัยยืนยันว่ามีความสำคัญต่อการดูดซึมสารอาหารและควบคุมการอักเสบทั้งสองอย่างนี้จำเป็นต่อการรักษากล้ามเนื้อเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรเลือกกรีกโยเกิร์ตแบบเต็มมันเนยไม่มีน้ำตาลเพิ่ม และเพิ่มรสชาติด้วยเบอร์รี่ถั่วหรือน้ำผึ้งแทนการเลือกแบบสำเร็จรูปที่มักมีน้ำตาลสูง ควรรับประทานกรีกโยเกิร์ตอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นของว่างยามเย็น ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ปลามันปลามันชนิดต่างๆ เช่นปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล และปลาซาดีนมีสารอาหารสำคัญ ที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อในผู้สูงอายุโฟกัสหลักอยู่ที่กรดไขมันโอเมก้าลบสาม โดยเฉพาะ อี พี เอ และ ดี เอช เอ ซึ่งงานวิจัยระบุว่าช่วยลดการอักเสบที่เป็นสาเหตุของการสลายกล้ามเนื้อในผู้สูงวัย ปริมาณปลาราวสี่ ออน ให้โปรตีนครบถ้วนประมาณ ยี่สิบ กรัมที่มีกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับซ่อมแซม และดูแลกล้ามเนื้อความพิเศษของปลามันอยู่ที่โอเมก้าลบสามเหล่านี้ ช่วยเพิ่มความไวของกล้ามเนื้อต่อโปรตีน ทำให้การใช้โปรตีนในกระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพขึ้น ซึ่งสำคัญอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายมักตอบสนองต่อโปรตีนน้อยลง งานวิจัยจากวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่บริโภคปลามันสัปดาห์ละสองครั้งมีการสูญเสียกล้ามเนื้อที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงสามปีเมื่อเทียบกับคนที่กินปลาไม่บ่อยวิตามินดีในปลามันมีความสำคัญมาก เนื่องจากผู้สูงอายุมักขาดวิตามินดี ซึ่งช่วยเสริมการทำงานและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดควรรับประทานปลามันอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์โดยเลือกปลาที่จับจากธรรมชาติเมื่อเป็นไปได้สำหรับคนที่ลำบากในการเตรียมหรือรับประทานปลาเป็นประจำอาจเลือกอาหารเสริมจากน้ำมันปลาคุณภาพสูงแต่โดยทั่วไปแหล่งอาหารเต็มจะมีประโยชน์มากกว่า ไข่ไข่เป็นแหล่งโปรตีนและสารอาหารสำคัญที่หลากหลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารพื้นฐาน ในหลายประเทศไข่เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและปรับใช้ได้ง่ายสำหรับการรักษากล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ แม้บางครั้งจะเน้นแต่ไข่ขาวแต่ต้องตระหนักว่าไข่ทั้งฟองมีสารอาหารที่ดีต่อกล้ามเนื้อ ในวัยสูงอายุโปรตีนในไข่มีคะแนนทางชีวภาพสูงหมายความว่าร่างกายสามารถใช้โปรตีนนั้นในการดูแลกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพไข่ขนาดใหญ่หนึ่งฟองให้โปรตีนครบถ้วนประมาณหกกรัมแต่บ่อยครั้งมองข้ามว่าไข่แดงมีโปรตีนเกือบครึ่งหนึ่งพร้อมสารอาหารจำเป็นเช่นโคลีนวิตามินดีและลิวซีน ลิวซีนเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อแม้ในกล้ามเนื้อที่มีความต้านทานต่อสัญญาณเจริญเติบโตในวัยสูงอายุงานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าการรับประทานไข่ทั้งฟองหลังออกกำลังกายเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรับประทานไข่ขาวที่มีโปรตีนเท่ากันซึ่งมีความสำคัญสำหรับผู้สูงอายุเนื่องจากสารอาหารในไข่แดงดูเหมือนจะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับวัย งานวิจัยใหม่ยังท้าทายความเชื่อเก่าที่ว่าไข่มีคอเลสเตอรอลสูงเป็นอันตรายโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุข้อมูลปัจจุบันแสดงว่าการบริโภคไข่ถึงเจ็ดฟองต่อสัปดาห์โดยทั่วไปปลอดภัยและอาจช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลได้สำหรับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรรับประทานไข่ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวันโดยเฉพาะในมื้อเช้าที่การรับโปรตีนมักต่ำไข่ ต้องเป็นของว่างที่พกพาสะดวกไม่ต้องเตรียมมากเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีพลังงานจำกัด ถั่วและเมล็ดพันธุ์ถั่วและเมล็ดพันธุ์เป็นส่วนสำคัญของอาหารที่สมดุลให้โปรตีน จากพืชไขมันดีและสารอาหารรองที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อในผู้สูงอายุแม้โปรตีนในถั่วไม่มากเท่าแหล่งจากสัตว์แต่ถั่วมีคุณค่าทางโภชนาการที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อได้อย่างโดดเด่น อัลมอนด์วอลนัทและเมล็ดฟักทองเป็นถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอัลมอนด์เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยให้โปรตีนประมาณหกกรัมพร้อมแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มักขาดในผู้สูงอายุและจำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อ และการผลิตพลังงานการขาดแมกนีเซียมเกี่ยวข้องกับการสูญเสียกล้ามเนื้อเร็วและการเป็นตะคริวบ่อยวอลนัทเป็นแหล่งของกรดอัลฟาไลโนเลนิกซึ่งเป็นโอเมก้าลบสามจากพืชที่ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งเร่งการสลายตัวของกล้ามเนื้อ เมล็ดฟักทองเป็นแหล่งสังกะสีที่สำคัญซึ่งมีบทบาทในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนนี้ลดลงตามวัยแต่จำเป็นสำหรับการรักษากล้ามเนื้อในผู้สูงอายุวิตามินอีในถั่วและเมล็ดพันธุ์ต่างๆเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อจากความเสียหายจากออกซิเดชันที่สะสมตามวัย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัศแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินอีในเลือดสูงมีการสูญเสียกล้ามเนื้อลดลงอย่างมีนัยสำคัญเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรบริโภคถั่วและเมล็ดพันธุ์ผสม หนึ่งถึงสอง ออนซ์ต่อวันควรแบ่งใส่ภาชนะเล็กๆเพื่อป้องกันการกินมากเกินไปเนื่องจากมีแคลอรี่สูงควรเลือกแบบไม่เค็มโดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาความดันโลหิตสูงหรือโรคประจำตัวอื่นๆเกี่ยวกับการกักเก็บของเหลวถั่วหลากชนิดถือเป็นแหล่งที่มักถูกมองข้ามสำหรับการรักษากล้ามเนื้อ ในผู้สูงอายุแม้จะให้โปรตีนในระดับปานกลางประมาณ สิบห้า กรัมต่อถ้วยเมื่อปรุงแล้วความสำคัญที่แท้จริงมาจากส่วนผสมเฉพาะของโปรตีนย่อยช้าและแป้งต้านการย่อยประเภทที่ช่วยเลี้ยงแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาพลำไส้กับการทำงานของกล้ามเนื้อได้รับการยอมรับมากขึ้นว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้สูงวัย เพราะไมโครไบโอมในลำไส้ที่ดีช่วยลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งนำไปสู่การเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อเส้นใยในถั่วมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันการกระโดดขึ้นลงของอินซูลินที่อาจทำให้เกิดการสลายตัวของกล้ามเนื้อถั่วดำถั่วลันเตาและถั่วชิกพีมีแร่ธาตุสำคัญโดยเฉพาะโพแทสเซียมแมกนีเซียมและเหล็กซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและมักขาดในอาหารผู้สูงอายุภาวะขาดเหล็กซึ่งพบบ่อยในผู้สูงวัยจะรบกวนการใช้ประโยชน์ออกซิเจนในกล้ามเนื้อและการ สร้างพลังงานตามงานวิจัยของศูนย์วิจัยโภชนาการมนุษย์เพื่อผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้สูงวัยที่รับประทานถั่วอย่างน้อยสัปดาห์ละสี่ครั้งมีการรักษากล้ามเนื้อที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง ห้า ปีเทียบกับผู้ที่ทานน้อยเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดควรรับประทานถั่วหลากหลายอย่างน้อยสาม สี่หน่วยบริโภคต่อสัปดาห์สำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องอืด ควรเริ่มจากปริมาณน้อย และเพิ่มขึ้นทีละน้อยรวมถึงแช่ถั่วแห้งค้างคืนก่อนปรุงช่วยลดสารที่ก่อแก๊ส ถ้าเลือกใช้แบบกระป๋องให้เน้นแบบโซเดียมต่ำ และล้างให้สะอาดก่อนใช้ ผักใบเขียวเช่นผักโขมคะน้าและชาร์ตอาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับการรักษากล้ามเนื้อแต่ด้วยสารอาหารเฉพาะตัว จึงสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อข้อได้เปรียบสำคัญคือไนเตรตในผักซึ่งร่างกายแปลงเป็นไนตริกออกไซด์ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังกล้ามเนื้อช่วยขนส่งสารอาหารและขจัดของเสียงานวิจัยสถาบันคาโรลินสกาพบว่าการได้รับไนเตรตช่วยปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่มีการไหลเวียนเลือดลดลงผักเหล่านี้อย่างอุดมด้วยแคลเซียม แมกนีเซียมและโพแทสเซียมซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์ที่จำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อถ้วยผักโขมปรุงสุกเพียงถ้วยเดียว ให้แมกนีเซียมเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการรายวันระดับแร่ธาตุเหล่านี้ต่ำเกินไปอาจทำให้เป็นตะคริวกล้ามเนื้ออ่อนแรงและมวลกล้ามเนื้อลดลงอย่างรวดเร็วผักใบเขียวยังเป็นแหล่งวิตามินเคชั้นยอดซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญโปรตีนและการทำงานของกล้ามเนื้องานวิจัยปี สองพันสิบห้า ในวารสารเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระบุว่าผู้สูงอายุที่ได้รับวิตามินเคสูงมีการสูญเสียกล้ามเนื้อน้อยลงตามวัยเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรบริโภคผักใบเขียวอย่างน้อยวันละสองถ้วยสามารถใส่ ในสมูทตี้ไข่เจียวซุปหรือผัดน้ำมันมะกอกและกระเทียมเพื่อเป็นเครื่องเคียงอร่อยๆแบบผักล้างสำเร็จช่วยลดขั้นตอนเตรียมสำหรับผู้สูงอายุที่มีแรงหรือความคล่องตัวจำกัด น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษมีสารเฉพาะที่จัดการกับกระบวนการเสื่อมสภาพกล้ามเนื้อวัยสูงอายุแม้จะไม่ใช่แหล่งโปรตีนแต่ด้วยคุณสมบัติยับยั้งการอักเสบจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญในอาหารรักษากล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงอายุโอลิโอแอนโทในน้ำมันมะกอกทำงานคล้ายไอบูโพรเฟนลดการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ ที่นำไปสู่การสลายกล้ามเนื้องานวิจัยมหาวิทยาลัยลุยเซียนาพบว่าโอลิโอแอนโทยับยั้งเอนไซม์สลายโปรตีนกล้ามเนื้อนอกจากนี้น้ำมันมะกอกยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินซึ่งสำคัญเพราะภาวะดื้อต่อ อินซูลินในผู้สูงอายุขัดขวางการใช้ประโยชน์โปรตีนไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในน้ำมันมะกอกสนับสนุนการสร้างฮอร์โมนเช่นเทสโทสเตอโรนและโกรทฮอร์โมนซึ่งลดลงตามวัยงานวิจัยโครงการพรีไดเมดพบว่าผู้สูงอายุที่รับประทานน้ำมันมะกอกทุกวันในอาหารเมดิเตอร์เรเนียนมีความแข็งแรงกล้ามเนื้อดีขึ้นและอัตราความเปราะบางลดลงอย่างมีนัยสำคัญในระยะเวลา ห้า ปีเทียบกับผู้ที่ทานอาหารไขมันต่ำเพื่อผลลัพธ์ดีที่สุดควรใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อวันผสมในน้ำสลัดหยอดหลังปรุงผักหรือใช้วิธีปรุงด้วยความร้อนต่ำเพื่อคงคุณประโยชน์ควรเก็บในขวดสีเข้มหลีกเลี่ยงความร้อนและตรวจวันเก็บเกี่ยวบนฉลากเพื่อความสดใหม่ เบอร์รี่เป็นเรื่องน่าสนใจแม้ดูไม่เกี่ยวกับการรักษากล้ามเนื้อ แต่สารต้านอนุมูลอิสระในเบอร์รี่ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อผู้สูงอายุเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อเสี่ยงต่อการถูกทำลายด้วยออกซิเดชันนำไปสู่การสลายตัวเร็วและซ่อมแซมช้าบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่และแบล็คเบอร์รี่อุดมด้วยแอนโทไซยานินและโพลีฟีนอลช่วยกลางอนุมูลอิสระที่ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อและไมโทคอนเดรีย งานวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พบว่าการทานบลูเบอร์รี่ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพและการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อในผู้สูงวัยอย่างมีนัยสำคัญ ผู้สูงอายุผลไม้เบอร์รี่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการอักเสบ โดยการมีผลต่อโมเลกุล ส่งสัญญาณที่เรียกว่าไซโตไคน์การอักเสบเฉียบพลันมีความสำคัญต่อการปรับตัวและการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตามการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับวัยชราเร่งการสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างมาก สารประกอบในเบอร์รี่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูสมดุลการอักเสบที่เหมาะสมวิตามินซีในเบอร์รี่ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่มีบทบาทสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งช่วยรักษาความสมบูรณ์ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ห่อหุ้มเส้นใยกล้ามเนื้อแง่มุมนี้มีความสำคัญยิ่งขึ้น เพราะโครงสร้างรองรับเหล่านี้เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แนะนำให้บริโภคเบอร์รี่รวม อย่างน้อยหนึ่งถ้วยต่อวันเบอร์รี่แช่แข็งให้คุณค่าทางโภชนาการเทียบเท่ากับเบอร์รี่สด และมักประหยัดกว่า และสะดวกกว่าสามารถใส่ ในโยเกิร์ตโอตมีน หรือสมูทตี้หรือทานเป็ นอของว่างที่มีประโยชน์รสชาติหวาน ตามธรรมชาติทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าขนมหวานที่มีคุณค่าน้อย ประการที่สองเนื้อวัวไม่ติดมันเนื้อวัวไม่ติดมันมีโปรตีน คุณภาพสูง และสารอาหารสำคัญ ที่เป็นประโยชน์ต่อการรักษากล้ามเนื้อในผู้สูงอายุส่วนเสิร์ฟสีอ่อนให้โปรตีนครบถ้วนประมาณ ยี่สิบห้า กรัมที่มีกรดอะมิโนครบถ้วนสอดคล้องกับความต้องการของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อมนุษย์เนื้อวัวมีคุณค่าสำหรับผู้สูงอายุเนื่องจากมีเลวซีนสูงกรดอะมิโนที่มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเส้นทาง เอ็ม ที โอ อาร์ ซึ่งจำเป็นสำหรับการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อของเรามีความไวต่อสัญญาณการเจริญเติบโตลดลงจำเป็นต้องมีเลวซีนในระดับสูง ขึ้นเพื่อกระตุ้นการตอบสนองแบบอนาโบลิกที่เทียบเท่าเนื้อวัวมีเลวซีน ในปริมาณสูงกว่าอาหารแทบทุกชนิดนอกจากโปรตีนแล้วเนื้อวัวยังมีครีเอทีนซึ่งช่วยเพิ่มพลังงานในกล้ามเนื้อและส่งเสริมการเพิ่มปริมาตรเมื่อคนเราแก่ตัวลงความสามารถในการสังเคราะห์ครีเอทีนลดลงทำให้ความสำคัญของอาหารที่มีครีเอทีนสูงเพิ่มขึ้น เนื้อวัวเป็นแหล่งเหล็กสังกะสีและวิตามินบีที่ดูดซึมได้ดีทั้งหมดซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญพลังงานและการขนส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อ งานวิจัยที่มหาวิทยาลัยมคมาศเปิดเผยว่าผู้สูงอายุที่รับประทานเนื้อแดงไม่ติดมันรวมกับการฝึกแรงต้านพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของความแข็งแรงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับผู้ที่ได้รับโปรตีนจากแหล่งพืชเพื่อรักษากล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพและดูแลสุขภาพหัวใจแนะนำให้เลือกเนื้อวัวส่วนที่ไม่ติดมันเช่นสันนอกสันในหรือส่วนราวและควรจำกัดการบริโภค สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์โดยแต่ละครั้งประมาณ สี่ถึงหก ออนซ์เนื้อวัวเลี้ยงด้วยหญ้ามีข้อได้เปรียบเนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้าลบสามต้านการอักเสบสูงกว่า ประการแรกโปรตีนเวย์โปรตีนเวย์โดดเด่นว่าเป็นอาหารเสริมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการแก้ปัญหาการสูญเสียกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุโปรตีนครบถ้วนจากนมนี้มีเลวซีนในปริมาณสูงที่สุด ในอาหารธรรมชาติเลวซีนเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อโดยตรงแม้ในกล้ามเนื้อที่อาจมีความต้านทานต่อสัญญาณการเจริญเติบโตคุณค่ายิ่งของเวย์สำหรับผู้สูงอายุคือการย่อยและดูดซึมที่รวดเร็วมากทำให้ระดับกรดอะมิโนในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมากช่วยแก้ปัญหาความต้านทานแบบอนาโบลิกที่พบในกล้ามเนื้อผู้สูงอายุ งานวิจัยสำคัญจากมหาวิทยาลัยมคมาศเผยว่าผู้สูงอายุที่เสริมโปรตีนเวย์สามารถรักษากล้ามเนื้อได้มากกว่าผู้ที่รับโปรตีนจากแหล่งอาหารธรรมดาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากโปรตีนแล้ว เวย์ยังอุดมไปด้วยเปปไทด์ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังกล้ามเนื้อเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และลดการอักเสบปัจจัยเหล่านี้สำคัญมากสำหรับการรักษากล้ามเนื้อในวัยสูงอายุเลซิตินในเวย์มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์กลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหลักของร่างกายกระบวนการนี้สำคัญในการปกป้องกล้ามเนื้อจากความเสียหายจากออกซิเดชัน ซึ่งเป็นปัญหาที่ น่าเพิ่มขึ้นตามวัย จบไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการดูแลกล้ามเนื้อ และเลือกอาหารที่เหมาะสมสำหรับวัยสูงอายุกันไปเต็มอิ่มหลายครั้งเราอาจมองข้ามอาหารง่ายๆใกล้ตัวหรือคิดว่าการสูญเสียกล้ามเนื้อเป็นเรื่องธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แท้จริงแล้ว เพียงเราเข้าใจและใส่ใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายชีวิตในวัยเกษียณก็จะเต็มไปด้วยพลังและความคล่องตัว ก่อนจากกันวันนี้อยากชวนทุกท่านลองทบทวนดูค่ะว่า หลังจากดูคลิปนี้แล้วคุณได้ข้อคิดหรือความรู้ข้อไหนไปปรับใช้กับชีวิตบ้าง ลองเลือกมาหนึ่งข้อแล้วพิมพ์บอกกันใต้คลิปนี้หน่อยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ที่กำลังตามหาวิธีดูแลสุขภาพเหมือนกับคุณ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆเคล็ดลับเด็ดๆสำหรับผู้สูงอายุและครอบครัวในครั้งต่อไป เพราะทุกครั้งที่เรามาเจอกัน เราจะมีเรื่องราวดีๆ เพื่อช่วยให้คุณและคนที่คุณรักมีชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขอย่างยั่งยืน